ฟ์สดอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนึงเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนึงว่าจะมาออกกำลังกายเมื่อกี้นี่ ไลฟ์สดตัดไปเพราะอะไรรู้ป่ะคะ <laughs> เพราะเด็กวัยรุ่นเขาเขาหิ้วกล่องเพลงแล้วเขาก็มาเป็นกลุ่มอะ เปิดเพลงก็รีบปิดเห็นไหมคะเพราะว่าการที่เรายังสร้างรายได้ไม่ได้อย่าเพิ่งลงเพลงค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรค เป็นการผิดกฎเพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์อย่างที่รู้นะและมีกฎละเอียดอ่อนมากแล้วก็ เวลาที่เราลงค่ะการมาปฏิสัมพันธ์เนาะถ้าเราไม่มีคนดูมากอย่างช่องแม่โชคชีวิตไทยรัฐเนาะ แม่โชคก็จะไปคอมเมนต์คนที่คลิปเขาเด้งมา ทีนี้ช่วงหลังๆทำเยอะมากหลังบ้านเนี่ยอย่างดีเลยคนมาดูวิดีโอมากขึ้น อะไรมากขึ้นผลพวงที่ คนคนอื่นได้ยอดวิวจริงค่ะเพื่อนนะได้ยอดวิวเพื่อนที่ creator เราไม่รู้จักเขาหรอก เราก็กดติดตามเขาแม่โชคก็ทำแบบนั้นเนาะ ก็ปรากฏว่ามันทำแล้วมันเออโอเคนะ มันสนับสนุนชุมชนมันจำเป็นค่ะเพราะว่า Facebook มันก็บอกอยู่แล้วว่าเราต้องไปมีตั้งคำถาม คอมเมนต์เพื่อนอะไรนี่แหละมันก็ไม่ได้บอกว่าคอมเมนต์เพื่อนมันบอกว่าตั้งคำถามตอบโต้กันน่ะเวลามันล่าสุดมันส่งมาอีกแล้วนะวันนี้ ส่งมาอีกแล้วว่า ให้แม่โชคทำแม่โชค ช่วงนี้ดีมากน่ะเพจน่ะ เพราะว่าอย่างเพจช่องอื่นเอามาเทียบกันได้เลยนะช่องอื่นที่แม่โชคไม่ค่อยเข้าไปดูเพื่อนเพราะว่าไม่มีเวลาไงดูแต่ช่วงที่สร้างตังก่อนใช่ไหม แล้วค่อยช่องช่องเล็กๆที่ว่าเราเริ่มสร้างน่ะ เราก็ค่อยไปดูนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยอยู่นานจะมาอยู่ช่องที่สร้างรายได้ได้ มากขึ้นเพราะว่าเราอยากให้ช่องเติบโตอย่างช้าๆมีคุณภาพนะคะธรรมชาติตอนนี้จะมาต่อยมวยสักหน่อยกะว่า ว่าจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเมื่อกี้ไม่ทันได้ต่อย เย็บซ้ายไปตามด้วยหมัดขวาแล้วเตะแล้ว เตะแล้วว่าขาสั้นๆว้าย เย็บซ้ายค่ะ แล้วขวา ตีศอก สับศอกเลย ตีเข่าไปเลยสิคะตีเข่าไอ้ยะ ตีเข่าแบบนี้มันได้เอวนะคะดูป่ะ ได้เอวนะคะเนี่ยดู จริงค่ะขยับมานิด ได้เอวนะคะเวลาตีเข่า ข้างๆแล้วก็ แวบท้องเข้าไปด้วย จะบอกว่าไง แวบหนังท้องเข้าไปดิแวบเข้าไปแล้วก็ตีเข่าใช่ไหม แม่ชอบเป็นคนที่ขาใหญ่ตรงนี้มันจะติดกัน มีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมแต่หน้าท้องไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่า ขับถ่ายดีคนที่ขับถ่ายดีน่ะคนที่กินผักผลไม้ผัก ไม่ชอบไปกินกินของหวานก็เก่งนะ แล้วก็ ผักผลไม้ก็ต้องทุกวัน ผักนี่ไม่ค่อยทุกไม่ค่อยเยอะ <laughs> แต่ผลไม้อะ หนักผลไม้ไม่เคยขาดสักวัน กล้วยอะไรเนี่ยจะไม่ขาด ตลอดเนาะ เราเน้นสุขภาพดีแล้วก็ <laughs> ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาแบบหุ่นใครหุ่นมันเนาะบางคนก็นี่แต่ว่าการการที่เราได้เดินบ่อยๆ มันก็ทำให้เราเผาผลาญเวลากินข้าวเสร็จแม่โชคจะไม่นั่งนะ อันนี้เคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะไอ้บอก คนที่แบบว่าพออิ่มแล้วเรานั่งท้องเราแน่น มันก็แบบว่าทำไมหน้าท้องแม่โชคถึงแบนนึกออกไหมเราอ้วนส่วนอื่นอยู่เราอวบเราเป็นคนอวบอันนะเป็นคนซ่อนรูปพูดง่ายๆเนาะแต่ว่าเราก็เลือกเสื้อผ้าเอาเนาะเลือกเสื้อผ้าที่แบบกระทัดรัดเรานิดนึงอย่าถ้าตัวใหญ่ๆมันก็จะดูเราเตี้ยด้วยไง ทีนี้ หน้าท้องทำไม เวลากินข้าวอิ่มอะไรอิ่มแม่ชอบไม่ค่อยชอบนั่ง ชอบเก็บครัวชอบเจ็บนั่นเจ็บนี่นะจริง เก็บจนหมดแล้วค่อย แล้วก็เดินอยู่เดินอยู่นานผัวจะว่าอยู่บ้านดิเดินเดินบางทีผัวก็มองไม่เห็นแม้จะว่าจะใส่ชุดเซ็กซี่นะ จะพูดถึงเรื่องหนึ่งอีกก็เออเดี๋ยวจะมาพูดวันหลังเรื่องเรื่องเรื่องดีดคลิปเวลาเราผัวเราเป็นคนดู ดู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 สื่อออนไลน์ใช่ไหม เขาก็จะดีดดูใช่ไหม เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> อันนี้ตอนนี้มาต่อยมวยก่อนออกกำลังกายมันลมพัดก็เย็นๆนิดนึงนะคะ เย็บซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาขวาแล้วก็ ซอกซับซอก <laughs> ตีเข่าไปเลยค่ะเตะ แล้วก็ เตะ จระเข้ฟาดหางเหมือนเดิม วู้วู้วู้เมื่อกี้นะว่าจะต่อยมวย ว่าจะต่อยมวยอันนี้ก็การออกกำลังกายนะ ว่าจะต่อยมวย ไลฟ์สดน่ะ แม่โชคเป็นคนที่แบบว่าทำตรงนี้ทุกช่องทางนะ ช่องช่อง TikTok ก็เหมือนกันนะทำก็ไม่ผิดกฎ จริงเข้าไปตรวจหลังบ้านได้เลยถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรามีผู้ติดตามเยอะขึ้นน่ะ แต่แม่โชคไม่ได้เข้ามาดูไม่ค่อยเข้ามาอยู่ตรงนี้มากนะ ก็แค่ลงคลิปบางทีค่อยไปบางทีก็ไม่ได้มาอยู่ก็เลยไม่ได้กดติดตามคนถ้าใครอยากให้ติดตามก็ <laughs> คอมเมนต์ไว้ก่อนเราจะได้เข้าไปดูว่าใครอย่างเงี้ยนะเราค่อยจะรู้เพราะว่าเราเราจะอยู่อยู่ อยู่อยู่ที่ นู้นมากกว่าเราอยู่อีกช่องหนึ่งมากกว่าค่ะเพราะว่าเราสร้างเงินที่นั่นเราก็อยากให้ทุกเดือนเงินที่เราสร้างเพิ่มขึ้น มันก็จะเป็น เงินที่เราแบบว่า นอนอยู่แล้วเงินเข้านะคะ ค่อยๆเติบโตไปอย่างถูกกฎระเบียบประมาณนั้นนะคะโอเค นี่ค่ะเวลาที่เรายืดขาเราก็ยืดตามบันไดได้นะคะบันไดใช่ไหม ก็ยืด <laughs> การออกกำลังกายมันไม่ได้ยากหรอกค่ะยืดขาโอ้ ยืด ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ โอเคสวัสดีค่ะแค่นี้แหละ บ๊ายบายนะคะ จะไปส่งลูกไปทำงานบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดอยู่ในเมือง บ๊ายบายแดดมาแล้ววันนี้